<coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kenka Banchou ภาคที่2นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำหัวใจเหล็กกันนะครับผม โอเคผมก่อนแรกเลยนะครับที่เราจะไปทำกันนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะผมร้านตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมไอ้กรอบสี่เหลี่ยมแดงเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ที่เราจะซื้อของนะครับก็จะเป็น อยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะผมหาก่อน โอเคครับผมที่เราจะซื้อเป็นกระเป๋าสีเหลืองแบบนี้นะครับเพื่อเอาไปเก็บลูกแก้วนะครับเราจะไปขอพรกันนะครับ โอเคเราซื้อไปเลยนะครับหลังจากที่เราไปเก็บเงินมาแล้วนะ <coughs> ลูกแก้วจะมีทั้งหมด9ลูกนะครับ ผมจะไม่เก็บแบบเรียงนะผมจะเก็บไปตามที่ ใกล้ๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปที่ยากๆนะ โอเคตรงนี้ผมขอตัดเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมลูกแก้วลูกแรกที่ผมจะมาเก็บนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ทางขวาเลยนะขวาบนสุดเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ มันเป็นตรงชายหาดนะครับทุกคนก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ โอเคผมมันค่อนข้างมาไกลหน่อยผมก็เลยมาอยู่ตรงนี้หน่อย ก็เก็บไปครับเห็นไหมครับผมมันจะขึ้นคำว่า2ครับก็คือลูกแก้วอันที่2นะครับผมจะมาเก็บก่อนนะผมไม่ได้เก็บเรียงนะครับอย่างที่บอกไปโอเคไปสถานที่ต่อไปกันเลย โอเคผมสถานที่ต่อไปที่ผมจะเก็บครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยเนาะไอ้กรอบแดงๆเนี่ย ทางด้านขวาเหมือนเดิมครับ วิ่งออกมาจากทางร้านค้าตรงนั้นก็ได้นะครับเผื่อใครดูแผนที่ไม่เป็นเนาะแล้วก็มาให้มันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงสถานนะตรงนี้ครับนี่มันจะมีป้ายตรงนี้อยู่ ให้คนดูสังเกตดูดีๆนะครับ โอเคเราเก็บเลย ปึ้มเห็นไหมลูกแก้วลูกที่3แล้วครับโอเคตัดไปอีกสถานที่นึงครับ โอเคผมอีกสถานที่นึงนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมมันน่าจะเป็นคล้ายๆท่าเรือหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ นี่ครับผมมันจะเป็นโกดังนะครับ ถ้าจะวิ่งเข้ามาก็วิ่งเข้ามาจากทางด้านนี้นะครับนี่ทางด้านนี้ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ <coughs> แต่แถวเนี้ย มันไม่มีช่องบอกนะครับไอ้นี่ตรงนี้ปะวะน่าจะตรงไหนตรงนึงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเข้าทางนี้นะครับ โอเคลูกแก้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ โอเคเก็บแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ไปสถานที่ต่อไปครับ โอเคผมสถานที่ต่อไปนะครับมันจะเป็นซอยหลืบๆเล็กๆตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยไอ้ทางตรงๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอทางแยกอย่างนี้นะครับนี่มันก็หันมาทางด้านซ้ายนะครับผมเราก็จะเจอกับ กล่องของขวัญแล้วเราก็เก็บไปครับผมโอเค พอได้แล้วเราก็ตัดไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมสถานที่หนึ่งนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นทางแบบเหมือนทางด่วนนะครับผมให้เราขับขึ้นมาไอ้ตรงสีเขียวนะครับผมมันจะเสียค่าผ่านทาง ประมาณ700 บาทนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเหมือนจุดพักรถอะไรประมาณนั้นครับอันนี้รถคันนี้ผมก็ซื้อมานะ โอเคลงไปซื้อมาหรือว่าปล้นมาผมลืมแล้ว น่าจะปล้นมานะมันไม่ขึ้น <laughs> ยกล้อด้วยไป สถานที่ต่อไปนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมตรงที่เรามาซื้อ ไอบัตรไอ้นั่นอะบัตรขับขี่นะครับ ให้เราเข้ามาลึกๆเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่ ด้านใดด้านหนึ่งของไอ้ตรงเนี้ยทางขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคเราวิ่งมาเก็บเลย ปึ้มได้7แล้วโอเคครับผมไปขึ้นรถ ไปต่อกันครับ โอเคครับผมอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เราจะมาเก็บลูกแก้วนะครับก็คือด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือเขตของโรงเรียนอะไรวะ ผมไม่ชัวร์ครับโรงเรียนอะไรจำไม่ได้ที่มันเป็นสีเนี่ย โอเคครับผมตรงนี้ก็ มันจะอยู่ตรงใต้สะพานตรงนี้นะครับเหมือนเป็นทางด่วนไปข้างบน น่าจะใช่นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลย ให้เราวิ่งเข้ามาทางด้านนี้นะครับแค่เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาแค่นี้เองครับได้ละเก็บเลย นี่ครับผมลูกที่1มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องเก็บเรียงก็ได้นะครับ โอเคตัด โอเคครับผมอีกลูกหนึ่งที่เราจะเอานะครับก็คือมันจะอยู่ตรงร้านเกมเซ็นเตอร์นะครับ เซ็นเตอร์ร้านเกมเซ็นเตอร์ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราตรงมาจากทางด้านบ้านก็ได้นะครับหรือมาจากตรงนี้ <coughs> ตรงที่ไปเก็บลูกแก้วเมื่อกี้ มาลงตรงนี้นะครับผมนี่มันจะมีตรงนี้ซอยเล็กตรงนี้เลยไม่เล็กมากนะครับก็กว้างๆนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะฮะ มันจะไม่ได้เป็นการเก็บนะครับเราต้องใช้คะแนน ในการเล่นเกมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับในการที่เราจะ มาเอาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ มันเป็นการแลกครับผมอันนี้นี่เห็นไหมลูกที่9ลูกที่9ก็จะใช้ 5,000 PH นะครับในการแลกนะครับเหมือนเป็นชิปอะไรประมาณนั้นนี่เราก็กดสามารถมาแลกได้ครับผมตรงนี้นี่ อันนี้ผมก็แลกรอไว้เกือบหมดแล้วเหลือซื้อให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคผมจาก 4,000 เป็นเท่าไหร่ 5,300 นะครับเราก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ โอเคเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยอาจจะดูไม่ทันนะครับผมซื้อไปแล้วจริงๆเห็นไหม โอเคครับผมไปสถานที่ต่อไปกันครับ โอเคครับผมอีกสถานที่หนึ่งครับเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาเก็บลูกแก้วกันนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับตรงศาลเจ้าบนด้านซ้ายเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยก่อนถึงศาลเจ้านะครับ ถ้าเราวิ่งมาจากทางนี้ครับมันจะโค้งแบบโคตรไกลเลยนะครับ ถึงที่กว่าจะถึงตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ มันตรงนี้มันจะเป็นจุดชมวิวนะครับทุกคนให้ทุกคนวิ่งมาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมาตรงมานั่ง จะมีกล่องให้เก็บนะครับอีกอันหนึ่งก็เก็บไปเลยนะครับเป็นลูกแก้วลูกที่8นะครับผมซึ่งเราก็เก็บครบเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ศาลเจ้าตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงด้านซ้ายบนนี้ครับ โอเคไปกันเลยนะครับผมขอตัดนะ โอเคครับผม เมื่อเรามาที่ศาลเจ้าแล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บ โอเค นี่ครับผมเราจะเจอกับไอ้พวกหัวโล้นที่เราเคยสู้ด้วยในภาคแรกนะครับ กดไปเลยก็ได้ตรงนี้ โอเคครับผม3ตัวเลือกนี้นะครับ เราจะเลือกตัวเลือกไหนก็ได้นะครับ อันแรกเนี่ยถ้าที่ผมจำได้นะครับ ก็คือจะเป็นการ เพิ่มมันจะได้เราจะได้ขวดครับ เอามาดื่มเพื่อเพิ่มค่า status นะครับ คือแบบเราไม่ต้องวิ่งเก็บเวลเอานะครับ เราสามารถเพิ่มค่าของค่าพลังต่อสู้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผม save ไว้แหละเดี๋ยวผมต้องวิ่งมาอีกรอบนึง บอกเลยว่าโคตรไกล ใช่ป่าวว่าอันแรกหรืออันที่สอง โอเคครับผม รวมเป็น1ไป โอเคครับผม ได้อะไรอีกเนี่ย โอเค ปึ๊บ เรากดไป เอากดไปที่กระเป๋านะครับผม นี่เห็นไหมเราจะได้ไอ้ขวดแบบนี้มานะครับ แล้วกดใช้ไปเลยนะครับ มันใช้แล้วสามารถเอาไป ใช้อีกได้ใน ถ้าเราเล่นใหม่อีกรอบเลยใช่ไหมนะครับ เราก็สามารถใช้ไอเนี้ยขวดอันเนี้ยได้ครับผม เราสามารถเพิ่มค่า status ของเราได้เห็นไหมครับผม อันนี้72เลยนะเนี่ย สามารถเพิ่มให้ตันได้เลยนะครับ น่าจะไม่ทั้งหมดหรือเปล่านะ ไม่หมดครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพิ่มได้จริงนะครับ นี่ลองกดให้ดูด้วย โอเคครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่เอาอันที่1นะครับ เราจะตัดไปเอาอันที่3กันนะครับ โอเคครับผม เรามาตอบอันที่3นะครับ อันที่3จะได้เป็นหัวใจเหล็กนะครับผม ส่วนอันที่2เนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับว่าได้เป็นอะไรนะครับ แต่มันจะอยู่ ในชุดการแต่งตัวนะครับ มันจะเป็นการบอกค่าสถานะของพวกอันธพาลหรืออะไรก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรก็เลยน่าเอาที่3มันน่าจะมีประโยชน์สุดแล้วตอนแรกอะ ถ้าตอนแรกที่เราเล่นใช่ไหมครับ ครั้งแรกที่เราเล่นเลยเนี่ยควรเก็บให้ครบนะครับ แต่ผมเก็บไม่ครบเองนะ ควรเอาหัวใจก่อนนะครับ พอครั้งที่2เนี่ยให้เรามาเอาตอบข้อแรกครับผม เอาเป็นบวกค่า status นะครับ หรือว่าจะเอาอันแรกเอาเป็นค่า status ก่อนก็ได้ ค่อยมาเอาอันที่3นะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยผมว่าแนะนำให้เอาตอนสุดท้ายดีกว่านะครับ น่าจะมีประโยชน์กว่านะ ตอนสุดท้ายไม่รู้มันมีประโยชน์อะไรมากมาย โอเคผมเรามาดูในกระเป๋ากันเลยดีกว่า นี่เห็นไหมครับผมได้หัวใจเหล็กมาแล้วนะครับดูนะครับว่าผมเนี่ยยังไม่มีหัวใจเหล็กขึ้นนะ วิ่งก็คือยังเหนื่อยภาคนี้ก็คือวิ่งเนี่ยเหนื่อยเหมือนภาคแรกเลยก็คือแบบเหนื่อยเร็วมากนะครับ แต่ภาคนี้จะเก็บหัวใจยากกว่าภาคแรกเนาะภาคแรกก็คือมันสู้แค่100 คนเอง โอเคผมกดใช้ละ เดี๋ยวผมเป็นไงครับได้หัวใจเหล็กแล้ว ทีนี้เราก็วิ่งแบบไม่มีวันเหนื่อยแล้วครับ บอกเลยว่าสบายมากงานนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบ แบบ ยังไงดีแบบปริศนาหรือว่าของลับต่างๆที่อยู่ในเกมนี้ผมจะพยายามหามาให้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าไหนที่ผมทำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบาย